สวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กันในเกม Free Fire Free Fire นะครับท่านผู้ชม โอ้โห เราก็จะมาเล่นกับติวเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ในแมตช์จัดอันดับนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Free Fire นะครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้มาจัดเป็นตอนนะครับ วันนี้นะครับเป็นตอนพิเศษนะครับ เราก็จะเป็นเล่นยาวๆ วันนี้ไม่ได้เป็นตอนที่ห้าไม่วันนี้ไม่ได้เป็นตอนที่ห้าหรือตอนที่หกนะครับ เพราะว่าวันนี้จะเป็นตอนพิเศษเกี่ยวกับ Free Fire ครับน้องๆในแมตช์จัดอันดับนะครับกับติวเตอร์ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออเฮ้ย ใครเสกของมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันให้ เดี๋ยวฉันให้หวยรางวัลที่หนึ่งให้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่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 เก็บของเอาของหมดโอ้อันใหม่เอาเราได้เหรียญห้าสิบเหรียญแล้วก็อันใหม่มาอีกแล้วครับน้องๆโอ้ยเราต้องรีบเราต้องรีบไม่ไม่ ไม่ โอ้อะไรวะ โอ้โหไม่เอาก็ได้ ขี้งกมากนี่ไงเราสามารถเสกอันนี้ได้ด้วยโอเค ว้ายจะมีคนมาลุมของฉันไหมเนี่ย อ้าวไม่มีคนมาลุมเลย อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรเราได้คนเดียวก็ถือว่าดีอยู่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงก่อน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 ที่